จังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าของโครงการโรงแรมบ้านคุณแม่ค่ะ
เจ้าของ จากอำเภอกรุกุชินารายครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ
บัว
หรือคุณแม่โอ๊ตนั่นเองนะครับ
บัวขาวบ้านเฮา คุณแม่มาใน ชุดสีม่วงนะคะนะคะ ท่อนบนตัดจากอะไร
กรีบมะลิครับ พัฒนาการจังหวัดสำนักงานส่ง
ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ คุณแม่เดินโชว์อีกรอบนึงนะคะ
นะครับ สมัย
เชิญผู้ที่สองนะคะผอ.ชัดชัยกลีบมะลินะคะพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์
เออ จังหวัด
ห้วยพึ่งนะคะอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ยายามเนี่ยอันเดียวกันปะ
โอ้ยอันนั้นเป็นยาม
ยาม โอ้ตี
ยามบ่เต้าตัวนั้น
อันนี้ยามเป็นปะ
อันนี้ ไม่กล้าสะพายขึ้นมานะคะ
เออโอ้ถุงปุ๋ยก็ใส่ได้หลายอย่าง
ฟ้าเทานั่นแหละค่ะมันตัวเด็กนะ
มีหลายม่วงเนี่ยคุณอีก
ห่วงหนึ่งเพิ่นไปแล้วท่านที่สามนะคะ คุณผู้อเนกประกาศเลยค่ะ
ท่านพุทธภูมินาชัยเริ่ม เริ่มนายกกิ่งกาชาดอำเภอร่องคำนะครับมาในชุดผ้าไหมแพรวาครับ
ท่านนายอำเภอนี่รูปหล่อมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านนายอำเภอรูปหล่อของเราด้วยนะคะแล้วก็คุณนายที่สวยงามนะคะสวยงามหยดย้อยเลยนะคะ
ครับ คุณวิ
มิสแกรนด์ยังอายนะคะ
ครับสวยงามมากโอ้ย
คาตาวันนี้มาด้วยชุดไหมแพร
อำเภอ
คุณแม่จับเบอร์หนูน้ำแน่ค่ะ เสียพันหนึ่งด้วยแม่
เนี่ย
เนี่ย
ว่า คู่ที่สาม คู่ที่สี่แล้ว
ท่านที่สี่นะคะท่านชัชวาลนะคะทองชนนายอำเภอภริยาของท่านนายอำเภอเขาวงของเรานะคะ วันนี้มาด้วยชุด
ภูไทยครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ว่าได้นะครับเขาวงอันนี้ก็คือเป็นถิ่นภูไทยนะครับ
ใส่ชุดเสื้อขาวบริสุทธิ์นะคะตกแต่งด้วยเครื่องประดับเงินนะคะ ตรงเป็น ของโอ้สวยค่ะท่านค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งค่ะ
คุณวิไลพรนิพัฒน์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
วันนี้ท่านฉายเดี่ยวนะคะมาด้วยชุดแพรวาราชินีแห่งไหมนะคะสวัสดีค่ะ หนูพากไอ้เพิ่นนะคะนี่
เพื่อจะก็
เอา
อืมกระตาทั้งคุณไทยเอิญกระตอกระตอ
เป็นกระตาน้อยนะคะทั้งผู้ไทยผู้ไทยเอิญยัง
กระตอ
อันนี้ไงเขาจะเอิญกระบุง
กระบุงกับกระท่อ
อันนี้เอิญกระต๊อติ
นะครับประดับประดาไปด้วยลูก
เออหลายหมื่นหลายหมื่นบาท
พิธีกร
พิธีกรตามสั่งได้นี่ สวยงามทุกมุมนะคะไม่ได้พลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นหน้าเป็นหลังได้หมดนะคะเก็บทุกรายละเอียดประดับด้วยเครื่องประดับทองนะคะวันนี้ผ้าไหมแพรวาไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็นทองสามารถ ท่านที่หกนะคะ ท่านดรเกษรแสนศักดิ์นะคะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกมลาไสยค่ะ
และที่ปรึกษานะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและและรางวัลล่าสุดก็คือศิลปินมรดกอีสานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ แม่ก็แม่นะคะ ลูกก็ลูกนะคะ สวัสดีค่ะ อนุบาลเป็นลักเสียไปใส่แล้วไม่เปลี่ยนสูตรบ่แม่
เออแล้วเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชุดนะคุณแม่
นะคุณแม่เกสรนะคะ
สุดยอด
แล้วก็
และก็คุณ มัธิ มัธิราคำเรืองศรีนะครับผู้จัดการน้ำแร่ ช็อปนะครับ
นี่เป็นสวยนะมันนี่เป็นใส่
นางสาวจรินนะครับแซ่โคนะครับที่ดินอำเภอร่องคำนะครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้คุณหน้าเดินโชว์ความสวยคุณแม่นะมาพายามเงินล้านค่ะแม่ นี่นะคะ คุณแม่ตัดเย็บด้วยผ้าไหม แล้วก็เป็นผ้าตุ้มใช่ไหมครูอเนก
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็มี อ่า ตกแต่งด้วยผ้าชีฟองบางๆนะคะ เหมือนปีกตั๊กแตนเจ้ยนะคะ สวยมากเลยค่ะคุณแม่ อ่า อีกท่านก็จะเป็นการนำผ้าแพรวามาประดับ อ่า เป็นชุดไทยนะคะ มองดูเผินๆอาจจะคล้ายชุดไทยดุสิตนะคะ อ่า ทำออกมาได้ลงตัวสวยงามเลยค่ะ คาดด้วยเครื่องประดับทองค่ะ อ่า หมุนตัวอีกรอบนึงค่ะ เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ อ่า เชิญคู่ต่อไปเลยค่ะ นะคะ คู่นี้มาแบบ ความสวยงามที่ นะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพสซ้ายโพสขวานะคะ โดยชุดราตรีนะคะ สีชมพูค่ะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมแพรวานะคะ ราชินีแห่งไหม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีแดงค่ะ สวยระยะใครฆ่าก็ไม่ตายนะคะ
สวยงามมากครับ
แม่โอเคค่ะเพื่อนว่า
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มี
ที่ดิน
มีโบด้านหลังที่ฉันชอบมากเลยค่ะ
แมน ที่ดินอำเภอร่องคำเดี๋ยวเราบนย้อมแพ้ไผกันแล้วกันพวน่
นี่ นี โบด้านหลังนะคะ
นี่ ทรงผมอย่างเขาเอิ้นโมฮอคอยู่เตะ
เอาบอหางมาหางมาโพนี่
เอาดิ
แสนสวย
เออ
ไม่สวยจริงทำไม่ได้นะคะทรงนี้
สุดยอดครับท่านหัวหน้าครับ
โพสตรงกลางนะคะ สามสี่ถ่ายภาพสวยๆค่ะ แชะแชะนะคะ อีกแอคหนึ่งค่ะ
คุณมัชิตรานะครับกำเรืองศรีนะครับผู้จัดการน้ำแร่ช็อปนะครับ
นะคะ สะอ่อนค่ะคู่อเนก
ครับ
สอนความงาม
งามหลายงามทั้งคนงามทั้งผ่างามทั้งวาดยาง
อ่านาง
วาดเดินวาดยางเพิ่นว่านี่แหละเพิ่นว่า
ค่ะ นี่นางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์อีกคู่นะคะ
ท่าน
พันตำรวจเอกนะคะ
จักรพันธ์จันหารนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรร่องคำนะครับ
ตำรวจ แล้วก็ท่าน
ท่าน
พันวิรพรนะคะจันหารคุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนกันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดอะไรนะคะ
พัน น้ำเงินอ่อนไหมเนี่ย
ก็น้ำเงินน้ำเงินเราเรียกว่าน้ำเงินใกล้เคียงค่ะ
เออ
นะคะ
ใช่ไหมฮะคุณครู
อ่า
เอ็กซ์ลีของท่านนะครับ
ค่ะ
คุณครู นะครับพันวดีพร
คุณแม่ขา นี่ สวยระยะไกลค่าก็ไม่ตายนะคะ พระพันธ์โต้หนองแปนนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลร่องคำนะคะแล้วก็ คุณท่านแพทย์หญิง
แพทย์หญิงครับ รุจิเรขานะครับโรงพยาบาลร่องคำนะครับมาในชุด ครับ
นะคะ สวยงามเลยทีเดียว
ครับ
ชุดใหญ่มา
แล้วตอนนี้อากาศก็เริ่มดีแล้วนะครับคุณครู
ใช่ค่ะลมบ่อยๆนะคะ
แวะๆแล้วนะครับคนอยู่ของคุณครูพิกกี้
ดิฉันก็ รู้สึกเย็นขึ้นมามากนะคะ
เออไม่เหมือนเมื่อกี้นี้ สวยงามมากนะครับ
สวยงามเข้ากับดนตรีเลยค่ะดนตรีก็เพราะนะคะเป็นดนตรีอีสานโมเดิร์นนะคะ ร่วมสมัยค่ะ
สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เขตอำเภอร่องคำนะครับและท่านนงลักษณ์
ชื่อไว้ก็ กำลังเป็นของตัวเองนะคะคุณได้อยากโกนโกนเลยนะคะ
โอ้ โอ้นะครับขออภัยนะครับท่าน ปรียนุชนะครับภูพันหงส์นะครับท้องถิ่นอำเภอร่องคำนะครับท่านเมื่อกี้นะครับต่อไปนะครับท่านนะครับทวัฒน์พรหมพันใจ ธนวัฒน์นะครับแจ่มสุวรรณนะครับ
ได้ นายกเทศมนตรีตำบลร่องคำนะคะแล้วก็ท่าน
ยาพานิ
ยาพานิฐานะคะระดาใส
นะครับระดาใส
นายกรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอร่องคำค่ะแล้วก็ผู้จัดการห้องเย็นนกไก่สดลำดับต่อไปนะคะนายสวัยท่านสวัยระดาเขตนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล อ้อยนะคะ แล้วก็ท่านอรศรีระดาเขตภริยาของ
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าอ้อยครับ
ค่ะ วันนี้มาได้ชุด โพสซ้ายแล้วก็โพสขวาสวนอาหารสุขปลายนาอำเภอยางตลาดนะคะ ผู้จัด เดินซ้ายเดินขวานะคะ วันนี้เป็นชุดไหมแพรวาสีม่วงและสีชมพูนะคะ ประดับด้วยขนนกนะคะ จากแอฟริกาใต้เลยนะคะ ได้นำขนมาประดับให้ทุกท่านได้ยนได้รับชมสู่สายหูสายตาในวันนี้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลัง
ผู้ที่สวมใส่นะครับชุดนี้
จากแอฟริกาใต้นะคะ คุณครูอเนกแต่ที่ที่ดิฉันประสวมใส่อยู่ตอนนี้ดิฉันมีสุวรรณค่ะ
แล้ว แล้ว <laughs> โอ้โห
ดิฉันไปเก็บเอาขนที่เขาเข้าน้ำไก่มาทำนะคะ
แล้วมาทำสีเองใช่ไหมฮะ
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้จัดการคิงทวีทรัพย์มามาคิงพาวเวอร์ไป
จังหวัดกาฬสินธุ์ อืม
และคุณกัลยาก้องจิราภาสนะคะ สมาชิกสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านบัวขาวอะไหล่นะคะ และสวนกล้อง
ส่วน
สวยงามทุก ทุกท่านเลยนะคะ ทุกปีท่านจะมีขนแวบๆแวมๆนะคะ ปีนี้ท่านมาแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ ปีปีที่แล้วเอาไปใส่ละปีที่ก่อนครูข่อยเขาละยืนเว่าอยู่ผู้เดียวอยู่ มาเสียดูเถอะ สวยจริง สวยจริงไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์นะคะ นี่ยืนประกบกูเลยซ้ำกันมับ อืม งามซ้ำกันเลยค่ะ ตาย หนูแหงประจักคนอยู่ ใส่ละฮอดใส่ละ คุณขวัญเรือนนะครับ บุปะ
บุพชัยครับ
บุปชัยชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็คุณทิพวรรณนะคะ
ศรีชาติครับ
ศรีชาติสมาชิกนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านกาแฟ ฮักอมักอมัก
ฮักอามัก
ฮักอมักนะคะ
อืม
สวมชุดราตรีสีแดงนะคะ เอาสิคะ สู้กันสิคะ อย่าสู้กันเด้อค่ะ มานำกัน สวยงามทั้งคู่เลยนะคะ หุ่นซับมากเลย หนูกับซับคือกัน นี่นะคะ เป็นชุดราตรีหางปลาสวยงามมากเลยค่ะ สร้างภาพเอาดี ดูข้างหน้าก็สวยนะคะ ดูแผ่นหลังก็สวยค่ะ หุ่นบางร่างเรียวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยงามมากค่ะ
ครับต่อไปครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณคณิษฐาจันนุวงศ์นะครับเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
วันนี้มาแบบ ร่วมสมัยมากเลยนะคะ
โทนไหนครับร่วมสมัยใช่ไหมครับคุณครู
ค่ะ เป็นกางเกงนะคะ แปลกหูแปลกตานะคะ แต่ก็สวยลงตัวมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านก็ไม่ลืมเอกลักษณ์นะคะ ก็พาดผ้าแพรวามาด้วยนะคะ สีน้ำตาลสวยหรูดูแพงค่ะ อีกท่านมาในชุดชมพูปนเทานะคะ
งานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วชุดของคุณอภิญญาสายทองนะครับ ชุดผ้าไหมแพรวาสีเหลืองทองนะครับตัด เป็นแบบชุดไทยเรือนต้นนะครับ คุณสิริวัลภูนาคำร้านลุลาผ้าไทย
ค่ะ แล้วก็คุณ กลางอีกแค่บาทกันนะแม่ ข้ามแอวเด้อเจ๊กเป็นตาราผัวเก่งครับแต่นั่นแม่ ซี่นาพ่อมานี่ ข้ามแอวแล้วซี่นาพ่อ
สหกรณ์สหกรณ์การเกษตรร่องคำนะครับ แล้วก็คุณครูจันหอมจิริกิจนะครับข้าราชการบำนาญนะครับ
คุณครูจันหอมมาในชุดสีเขียวเหนียวซับนะคะไปนะคะเมื่อวานนี่คุณแม่ฟอดอยู่เมดมือเมดเว้น
เออ
เก็บชิงบ่แม่เหมือนเศร้านี่หรือสบายมากบ่
อันนี้กับข้าวเดียวคือกันเนี่ย
เออครับ
ลอยได้ ลอยได้มันสีม่วงตี
เอาดอกไอ้หน้ากับสีม่วงตัว
เออ
เท่าใกล้พ่อไปอันทั้งอื่นน่ะยังบ่จ้าดอกเอ็นอาร์บ่เจ้า
เอาตี ทำไมโบราณได้ผู้นี้
บ่ค่ะ
เลยหายาก
อ่า
เออ
ลำดับต่อไปค่ะ
อ่าคุณสุภัตราดลเจือนะครับอสม caregiver นะครับ
มาได้ชุด
ท่านเป็นแม่บ้านตำรวจนะครับตำรวจอำเภอร่องคำนะครับ
คุณแม่บ้านตำรวจบอกค่ะ อ่าขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับท่านต่อไปครับคุณครูนิกกี้ สตรีร่องคำนะครับ
มีแต่พัฒนาการสตรีบอก
คุณสิรินยารัตน์นะครับกมลศิลป์นะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีร่องคำเหมือนกันครับเชิญครับ
มาในชุดไหมเพลเลยค่ะ นะคะห่มแบบสบายโบราณนะคะ หญิงชายด้านหน้าด้านหลังนะคะสวมผ้าถุงอ่าไหม แพรวามัดโพนนะคะ อ่าชุด ประจำบ้านประจำเมืองร่องคำเฮานี่แหละค่ะสีเหลืองดอกมันปลานะคะสวมด้วยผ้าถุงลายโบราณนะคะสวยงามมากนะคะวิจิตรบรรจงทุกขั้นตอนในการถักทอ
คุณครูนิกกี้นะครับบ้านเขาเอิ้นว่ามอแล้วมอแล้วก็สิแล้ว
ไก่จอมอมาแล้วไก่จอมอพ่อควรละบอก ไม่ว่าจะเดินซ้ายเดินขวานะคะทุกท่วงท่าทีกิริยานะคะสวยงาม ไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็น อ่า ลายแพรวาเหมือนกันค่ะ สวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ
ครูสุรีฉายน้อยอามาตนะครับข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองตะไก้อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและก็คุณมลิวันนะครับมันตรวจนะครับข้าราชการบำนาญอำเภอร่องคำครับเชิญครับ
โอ้คู่อเนกเขาคือปึกแท้
ยังเรา
พญาพ่ออ่อนเจียน เบิ้งสีเสื้อแขนกระบอกสีขาวนะคะ นุ่งด้วยผ้าถุงลายผ้าไหมสวยงามนะคะ สีเทาแล้วก็ห่มด้วยผ้าสบายแพรวานะคะ เครื่องประดับเงินสวยงามเลยค่ะ อีกคนนึงเดินไปแล้วนะคะดิฉันไม่เห็นในเทวทัศน์แต่ว่าดิฉันก็จะมองดูเป็นชุดสีแดงสวยงามเลยค่ะเขาเอิ้นแดงน้ำหมากป่ะนั่น
แม่น
แดงน้ำหมากสวยงามนะคะ แขน
ครับคู่ต่อ
ผ้าถุงมีความระยิบระยับนะคะ เป็นผ้าไหมเขียนทองนะคะ นกยูงนะคะ นกยูงเนี่ยนั่นมันเป็นไก่ย่วงเนี่ยนั่น
ใส่นกยุงเอาตี
นั่น สินแล้วนั่น
เออ
ไก่กั้วเนี่ยว่าลายไก่ยวงพะนะเออจะเป็นบ้านนอกเนาะว่าเป็นตายเมื่อเนาะ
ว่า ว่าบาปเป็นหลายคุณแม่เอง เรากับผู้งามปานนั้นเหรอเฮ้ย
นกยูงตัวผู้ซ้ำตัวนั้น
เอาตีจะจะไปเห็นแต่จะไปเบิ่งจังไหน
อ่าเอก
การจนะวงศ์นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอร่องคำนะครับ แล้วก็คุณปรีนาภานะครับโคสมบูรณ์กศนอำเภอร่องคำครับเชิญครับ
สวยงามมากเลยค่ะ เป็นชุดราตรีนะคะ โชว์แผ่นหลังสวยงามนะคะ เว้าหลัง เข้าใส่อะไรหรอเข้าเกี่ยงบองงามคือเพิ่น อีกท่านนะคะ เป็นชุดไทยนะคะ ประยุกต์นะคะ มีโบตรงไหล่ด้วยนะคะทำด้วยผ้าไหมนะคะ สีแดงค่ะ ทิ้งชายสบายด้วยผ้าไหมแพรวางาม เบื้องนี้โทรทัศน์สบายขึ้นอย่างนี้ ไม่อย่างค่ะ
อดีตรองนางสาวนะครับอ่ารองนางอ่า
นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ประกวดวันพรุ่งนี้ก็ยังได้เลยนะคะ เนี่ย ชุดราตรีสีน้ำเงินค่ะ ดิฉันลองทำ คุณกลัวเนี่ยดิฉันลองทำโพสท่านี้ดูแล้ว เมื่อวาน ไม่ได้เลยค่ะ
ทำไมครับ
เอ็นเข้าเกี้ยง
<laughs> และก็ท่านขัตติยาชัยมณีนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ มาด้วยชุด ผ้าไหมแพรวานะคะ สีม่วงนะคะ ม่วงอ่อน
ครับ ดู หล่อทั้งสองท่านเลยนะครับ คุณครูนิกกี้
นี่นะคะ
เราต้องดูตรงนี้ครับ เราถึงจะมองเห็นข้างหน้าท่านนะครับ
ผ้าไหมแพรวาลายล่วงนะคะ สีม่วงเทานะคะ นี่นะคะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ่า เชิญค่ะ มุมซ้ายมุมขวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็สวยหล่อดูดีนะคะ
คน คนสู้ๆเลยเนี่ย เออท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
ทั้งสองท่านนะคะ ความหล่อนี่สูสีนะคะ แต่ส่วนสูงเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ คุณครูอเนก
เท่ากันเลยใช่ไหมครับคุณครู
เท่ากันเลยค่ะ
ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านทั้งสองนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ต่อไปจะเป็นชุดฟินาเล่นะครับ สวยสดงดงามมากเลยนะครับทุกท่าน
ย่างไล่ๆนะคะ มีแต่ผู้งามๆหล่อๆ สวยหล่อดูดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนายแบบท่านชายนางแบบท่านหญิงนะคะ
เดินต่อเนื่องเลยนะครับ
เดินต่อเนื่องต่อเนื่องเลยค่ะ
แล้วมาหยุดตรงกลางเวทีเลยนะครับท่าน
ตอนนี้นะคะจะเป็นการประกาศรายนามผู้บริจาคนะคะ คุณนงรักสิริมงคลนะคะ ห้างทองบุญสิรินะคะ หนึ่งหมื่นบาท คุณแม่บุญล้ำตี
เรือเรือง
เรืองนะคะ มาเรียนะคะ ร้านซุปเปอร์มอลล์ หนึ่งพันบาท ร้านยาเภสัช เภสัชกร
หนึ่งสองห้าคาเฟ่
ห้าร้อยบาท ร้าน สูตรใบบุญ ห้าร้อยบาท คุณอัคนีรัตน์นะคะ ขัมมณีร้านโชคดี ห้าร้อยบาท คุณสุนทร มาชนะร้าน ร้านภาพหนิงโฟโต้นะคะ ห้าร้อยบาท คุณพุทธิพงศ์ บานประกมนะคะ ร้านการร้านอะไรคะร้านการโฟนเก้าเก้าเก้านะคะ อ่า ห้าร้อยบาท คุณครูภูลศิลป์ศรีแถลงนะคะ ข้าราชการบำนาญ ห้าร้อยบาท คุณประคองเวงวันร้าน ร้านไม่หล่อไม่เอาตังค์นะคะห้าร้อยบาท คุณนพคุณค่าสม ค่าสมบูรณ์นะคะห้าร้อยบาท คุณนิสามาลาศาสตร์นะคะห้าร้อยบาท คุณกุหลาบระดาพรห้าร้อยบาท คุณสมจิต อ่าบุตรบุตรชังหรือเปล่าคะเพราะว่ามันอ่านไม่ชัดเจนนะคะห้าร้อยบาท คุณสายเงินดอก ดอกพอ อ่า นามสกุลเนาะ ห้าคุณเสถียรคุณแสน อดีต ผู้จัดการธกส
กล่าวคำขอบคุณนะครับโดยท่าน นายอำเภอนะครับพุทธภูมินะ
พุทธภูมินายเฉลิม นายอำเภอร่องคำในนามคณะทำงานการจัดกิจกรรมแสดงแบบผ้าไทยภายใต้คอนเซปต์ค่ำคืนพาแลงเบิ่งแยงวัฒนทุกท่านที่อยู่ในบริเวณงานในวันนี้เป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาร่วมกิจกรรมแสดงแบบผ้าไทยภายใต้คอนเซปต์ค่ำคืนพาแลงเบิ่งแยงวัฒนธรรมในวันนี้ ที่ท่านได้รับชม ไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คนนะครับสามสิบสี่คู่นะครับ ในโอกาสในโอกาสนี้กับผมที่ได้ร่วมพิธีทั้งพิธีเปิด งานเส็งกองร่องคำกาฬสินธุ์การแข่งขันประชันกองพื้นบ้านอีสานสู่มหกรรมกองอาเซียน และกิจกรรมแสดงแบบผ้าไทยภายใต้คอนเซปต์ค่ำคืนพาแลงเบิ่งแยงวัฒนธรรม
ผู้ใดรับร่วมขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อเอาผู้ละงวดเดียวงวดเดียวกัน ลอตเตอรี่นะคะชุดสีชมพูข้างดิฉันนี่นะคะ ใครไม่ถูกเลขจัดการเลยนะคะ
หมุนออกมาเก่าๆเป็น
เออหมุนออกมาเก่าเก่า อายุเจ้าของ หน้าแมนมานั่น หน้าแมนมานั่น หน้าได้อำเภอหากว่าได้เด้นี่
โอ้จะมาขึ้นแม่นกอ้อยแท้
เอาบ่
แม่นกอ้อย
อ่ะเย็นพร้อมกันนะคะผายมือมาทางท่านนายอำเภอ ท่านทำได้ดีมากหนึ่งสองสาม
ท่านทำได้ดีมาก
ท่านทำได้ดีมาก ท่านทำได้ดีมาก
ท่านทำได้ดีมาก ท่านทำได้ดีมาก
ท่านทำได้ดีมากสิตอบว่าจังใดบัดนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดค่ะ นี่คือภาพจำที่พวกเราจะจดจำไปอีกนาน ณ เวทีนี้ วันนี้เวลานี้เรายังอยู่ร่วมกันด้วยกันร่วมรับประทานอาหาร จนกว่าณเวลาอันยาวนาน จะเลิกลาจากกัน และในวันพรุ่งนี้มีการประกวดร้องเพลงท้องถิ่นท้องที่ อย่าลืมมาลุ้นมาเชียร์ และในวันที่สี่มีการประกวดนางงาม สาวงามกองเส็ง ก็อย่าลืมมา สร้างกำลังใจสร้างแรงใจให้กับพี่น้องของบ้านเรา สี่สิบ หมู่บ้านและที่สำคัญยิ่งวันที่ห้านะคะ กิจกรรมอันสำคัญที่เราจะอำลาจากกันพี่น้องทุกคน ดิฉันเชื่อมั่นว่า ไม่ล่ำเดียวออมหัวบกควยมีไม่เล็กไม่น้อยซ้ำขังจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดปีและตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โจรูปยังงามแม่โจรูปยังงาม
ครับขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้มีนักร้องต่อด้วยนะคะได้ยินว่ามีนักร้องด้วยนะคะท่าน
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นักร้องต่อด้วยนะคะต่อไปจะเป็นการร้องเพลงนะคะ